มาค่ะ ยกระดับนวดไทยให้โลกจดจำ นี่อีกคือหนึ่งท่าช่วยแก้อาการ คอบ่าไหล่ สะบักจม ยืดกล้ามเนื้อส่วนลึก ให้เลือดหมุนเวียนดี สุขภาพดี และแนะนำให้ลูกค้า เอามืออีกข้างที่ไม่มีปัญหาดึงส่วนข้างที่มีปัญหา ยืดกล้ามเนื้อ เป็นการ เทคนิค ช่วย ลดอาการปวด ฝึกให้ชำนาญแล้วนำไปใช้งานจริง ใช้ได้จริงค่ะ หายจริง มานวดกันให้โลกจดจำ ความสบประมาทของคนบางคน นวดไทยต้องยิ่งใหญ่ นวดดี นวดได้ล้านค่ะ แนะนำค่ะ